ให้เที่ยงแท้ จากบาลี ตามธรรม ในคำพี ปาริเช หนึ่งซึ่งแสดง จุติ ที่ของตนปาริสน รูปเปลี่ยนแปลง จิตสู่ พระวังแปลงเช่นกาฝัน อันรายดี สู่ขัน แห่งบารดา แสนทุกขา บุญทวี ขับแกนทั่วกาย ไม่มีสุขทุกที่ว่า เจตสิกก็เคจรทางกายก่อนอาทวา จิตเจตสิกา ไปรวมกัน ที่ขันเป็น ต่างรูปเรียกเกิดใหม่ รูปเก่าใส ทิ้งไว้แม้น ผู้พอง น้องกล้าเสียง สำรับตม ภาสุธา รูปขันธ์ทั้งแจกออกไม่กล้ากลอกให้กังขา จากสังเป็นคำทา ก็รวมเข้า โดยประมาณ แยกขันธ์เป็นคำตอนในนิวรณ์กองสังข ร รูปนิพพานในข้อซึ่ง แสดงธรรม ปริจาเจตเมืองนี้ โดยคัมภีร์ไม่ไกลกลาม จิตเจ ตาสีกรรมต่างรูปนาม หนทางจร รูปจิตเจตาสี พร้อมเรียวปรี ทั่วกายกร กองรู้ และลอกลอนทำให้หลง ในสงสาร เวียนว่ายตายและเกิดถือกำเนิดให้ยืนนาน โลภหลง ไม่มีปานจะยังอยู่ ลงเมื่อใด จิตเกิดเป็นรูปแล้วก็พองแผ้ว ตามนิสัย ความทุกข์เกิดภายใน ทำจิตใจ ให้มองมน เราสวดเป็นคำชัง คอยประพันธ์ ตามโนสน ย่อความ ในนิพนธ์พอเข้าใจ ในหนทาง สวดสารพันยา ไม่เกกา ให้มองมา ได้ฟัง พอปานกลาง เริ่มตัวอย่าง แล้วต่อไป